สวัสดีครับ ผมช่างวัดครับ ก็วันนี้เนี่ยจะพามาชมหน้าไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมินินะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลง คลิปนานแล้ว วันนี้นี่ พามาชมหน้าไม้ที่เป็นตัวมินิสำหรับตัวมินินี่จะเป็นปีก 45 เซนนะครับ ตัวนี้ปีกสวยๆครับปีกกัดลายเลเซอร์ลาย สำหรับทรงมินินี่รางตัวนี้เนี่ยจะความยาว 90 เซนนะครับ ทิ้งปลายจากนี่มานี่ 25 นะครับ ช่วงชัก ถึงหน้าไกล 50 นะครับ งานสีก็จะเป็นงานสี ทูโทนครับ เป็นสีดำแล้วก็ โชว์เนื้อไม้เลย จะเป็นสีด้านครับ สีด้าน ชุดนี้ก็จะความพิเศษก็จะเป็นตัวนี้ ข้อม้วนสาย PE แบบหมุนได้ครับ ส่วนหน้านี้จะหมุนได้ ส่วนหน้านี้จะหมุนได้ ซึ่ง ข้อแบบหมุนได้จะเหมาะสำหรับเล็งรางมากครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นี่เป็นมินิ F01 พกพาง่าย สะดวกสบาย พกพาติดรถนี่โอ้นิดเดียวครับวางไม่เกะกะด้วย เหมาะสำหรับงานปาน็อกครับปาน็อกแล้วก็ใช้ระยะใกล้ๆ เหมาะมากครับตัวนี้เนี่ยเบา แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ